นี่คือ supermarket ที่เราจะมาวันนี้นะคะ
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งอาหารกันนะคะ น้องสาวบอกว่าอยากเห็น supermarket ที่ออสเตรเลีย
ที่เพิร์ธ เราไม่มีโควิดนะคะ แต่ว่าเวลาเราจะไปช้อปปิ้งที่ไหนหรือว่าเข้าร้านอะไร เราต้องใช้แอปนี้นะคะ เดี๋ยวเราใช้แอป
เราต้องขอโทษเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้เราคงต้อง cover เสียงทั้งหมดเลยล่ะค่ะ เพราะใน supermarket เขาเปิดเพลง เรากลัวว่าเราจะติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ มาดูสตรอเบอรี่กันนะคะ สตรอเบอรี่ตอนนี้กล่องละ4เหรียญ30สำหรับเราเราก็คิดว่ามันก็ยังแพงอยู่นะคะช่วงนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อกล้วยสักหน่อยหนึ่งนะคะ กล้วยตอนนี้โลละ2เหรียญ99หรือว่า3เหรียญนั่นแหละค่ะ supermarket ของเขาใหญ่นะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นพวกผลไม้และพวกเนื้อมากกว่าค่ะ เพราะเจ้าของเขามีฟาร์มเป็นของตัวเอง พวกผักผลไม้ก็เลยจะถูกกว่าที่อื่น แต่คุณภาพสำหรับเรานะ เราว่ามันก็รองลงมานะคะ นี่ก็จะเป็นองุ่นแดง โลละ12เหรียญ99แต่มันไม่สวยเนาะ นี่แหละค่ะ เขาถึงถูกไงคะ มันก็อยู่ที่คุณภาพด้วยอะค่ะ ปกติเราจะแวะมาที่นี่เฉพาะของเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ถ้าเราจะช็อปอาหารจริงๆ เราก็จะไปอีกที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปนะคะ มาดูแตงค่ะ ช่วงนี้แตงรู้สึกจะแพงอยู่นะคะ ที่นี่ลูกละ2เหรียญ50ส่วน section นี้ก็จะเป็นพวกผักนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ซื้ออะไรมากมายนะคะ เราแค่แวะมาเอาของเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ มาดูขิงกันค่ะ ช่วงนี้ขิงจะอยู่ที่ 29.99 หรือว่า 30 เหรียญนั่นแหละค่ะ บางทีมันขึ้นไปถึงโลละ 40 เหรียญเลยก็มีนะคะ สำหรับเราเราคิดว่าขิงนี่จะแพงตลอดเลยล่ะค่ะ ส่วนผักชีโลละ 15 เหรียญจุด99 หรือว่า 16 เหรียญ ไม่ค่อยงามเนาะ แต่ก็เอานิดหน่อย สับปะรดลูกละ 4 เหรียญ ก็ถือว่าปกติค่ะ สับปะรดที่นี่ไม่หวานนะคะ เปรี้ยวมาก ไม่เหมือนเมืองไทยเลยอะ อะโวคาโดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็เอามาลูกหนึ่ง มะนาวโลละ 10 เหรียญ ราคานี้ถือว่าถูกนะคะ ปกติจะอยู่ที่ 20 โน่นแหละค่ะ ส่วนเลมอน 3 เหรียญ ก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก ส่วนพริกหยวกหรือแคปซิกันปกติก็จะแพงนะคะ ปกตินี่ 10 เหรียญขึ้นไปนะคะ นี่ถุงละ 5 เหรียญก็ถือว่าถูกค่ะ เดี๋ยวเราเดินมาทางพวก Deli Section บ้างนะคะ พวก butter ชีส ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นพวกเบคอน แฮม ที่เขาแพ็คเอาไว้ในถุงนะคะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งเนื้อกันบ้างค่ะ ที่เห็นเขาติดป้ายอยู่เนี่ย เป็นกิโลนะคะ จะชั่งเป็นกิโลไม่ใช่แพ็คนะคะ เรากำลังมองหาเนื้อหมูอยู่นะคะ อยากได้สักชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้ก็จะ 22 เหรียญ ก็ถูกนะคะ เนื้อของเขาที่นี่ถูก อย่างซี่โครงหมูนี่ก็ถูกนะคะ อย่างแพ็คนี้แค่ 19 เหรียญ50 เอง แต่มันไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่เนาะ รุ่นนี้ ที่ยังไม่ได้หมักก็มีนะคะ เอาไปหมักเองก็ได้ค่ะ ส่วนรุ่นนี้เนี่ยจะเนื้อเยอะขึ้นมาหน่อย สวย นี่ถ้าจะซื้อรุ่นนี้น่าจะดี เนื้อเยอะ ปลาแช่แข็งวันนี้ถูกนะคะ แค่ 3 เหรียญเอง เขาลดราคา เอาสักถุงเนาะ ช่วงกลางนี่จะเป็นของแช่แข็งนะคะ เริ่มจากตรงที่เรายืนอยู่แล้วลงไปจนจรดโน่นฝั่งของผลไม้เลยล่ะค่ะ ดูมันเงียบๆเนาะ มาดูฝั่งของอาหารเอเชียมั่งค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวแบรนด์ของไทยนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ จะมีอยู่ทุก supermarket เลยนะคะ สะดวกดีค่ะ ฝั่งขวาของเรานี่ก็จะเป็นพวกมาม่านะคะ ส่วนฝั่งซ้ายของเรานี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงซอสต่างๆนะคะ มาดูเครื่องแกงของไทยกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเอเชียทั้งนั้นเลยนะคะ ของไทยเราก็มีค่ะ นี่อย่างพริกแกงนี้เป็นยี่ห้อของไทยนะคะ ดูนี่สิ นี่ก็เหมือนของไทยนะ ไม่แน่ใจนะ ของไทยหรือเปล่า อย่างข้าวถุงนี้นะคะ จะเขียนว่า Thai Jasmine Rice ส่วนข้าวที่เห็นเยอะๆนี่นะคะ จะเป็นข้าวมาจากอินเดียนะคะ ตอนนี้ข้าวอินเดียตีตลาดที่ออสเตรเลียมากๆเลยนะคะ supermarket นี้เขาจะมีทุกอย่างเลยนะคะ อย่างตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ก็จะมีของเกี่ยวกับพวกสวน ขายทุกอย่างเลยว่างั้นเถอะค่ะ ของจิปาถะเลย สำหรับ shelf นี้ก็จะเป็นพวกพาสต้า เส้นสปาเกตตี้ และพวกซอสเกี่ยวกับสปาเกตตี้ต่างๆนะคะ เราก็ช็อปเสร็จแล้วนะคะ supermarket นี้เราต้องแพ็คของเองนะคะ ส่วนถุงเราก็ใช้ถุงของเราเอง แต่สำหรับถุงเนี่ยที่ออสเตรเลียไม่ว่าเราจะช็อปที่ไหน เราก็ต้องมีถุงของเรานะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติค่ะ
นี่นะคะที่เราช้อปปิ้งมา ทั้งหมดจ่ายไป 38 เหรียญ เนื้อหมูนี่ 18 18 21 เซนต์ 18 เหรียญ 21 เซนต์ ปลา 3 เหรียญ ที่จริงปลาก็ถูกนะวันนี้
หลังจากช้อปปิ้งเสร็จก็จะขอกาแฟสักแก้วนะคะ สำหรับเราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ Starbucks อ้อลืมบอกไปว่าที่เพิร์ธของเรานี้จะไม่มี ร้านกาแฟ Starbucks นะคะ แต่ทางเมลเบิร์นหรือว่าทางซิดนีย์เขาก็จะมีนะคะ แต่ที่นี่เราก็ไปหาซื้อ เป็นสำเร็จรูปแบบนี้ได้ที่ supermarket ได้นะคะ ความหอมอร่อยก็ไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ แต่จะมาแพ้ก็ตรงที่เราทำ หน้าตาแฟนซีแบบบาริสต้าเขาไม่เป็นนี่แหละค่ะ จบเลย วันนี้ก็จะขอทานอาหารเช้าแบบเบาๆนะคะ โรยพริกไทยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเกลือนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็โอแล้วนะคะ ขอตัวทานอาหารเช้าก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ